สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสของฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ต้องขอเริ่มต้นด้วยข่าวความร้อนแรงของข่าวแดงเดือดเมื่อช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคืนค่ะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาพ่ายต่อลิเวอร์พูล เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเป็นการแพ้ยับเยินที่สุดในรอบ เก้าสิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ที่พวกเขาเคยแพ้ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ในช่วง Boxing Day ต่อวูฟแฮมตันค่ะ โดยในเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำก่อนในช่วงท้ายเกมค่ะ จากโคดี้กักโปนะคะ ซึ่งแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ตั้งฉายาให้เขาเป็นอย่างดีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เริ่มครึ่งหลังมาค่ะลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่สองจากดาร์วินนูนเยส แล้วก็ตามมาอีก ห้า ประตูค่ะ รวมแล้วนะคะต้องบอกว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลค่ะ ซึ่งเป็น front three ในยุคใหม่ โมเมดซาลาห์ โคดี้กักโป ดาร์วินนูนเยส ยิงกันไปคนละ สอง ประตูค่ะ แล้วก็ในส่วนของโรเบโตฟิมิโนนะคะ ซึ่งนี่น่าจะเป็นเกมแดงเดือด เกมสุดท้ายของโรเบโตฟิมิโน เจ้าตัวก็จัดไป หนึ่ง แอสซิสต์กับ หนึ่ง ประตูค่ะ ซึ่งประตูของโรเบโตฟิมิโนนะคะ เป็นประตูปิดกล่องให้กับลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ค่ะ และหลังจากจบเกมนี้นะคะ โมเมดซาลาห์ขึ้นแท่นเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่สามารถยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ห้า เกมติดต่อกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ หลังจากที่ยิง สอง ประตู สอง แอสซิสต์ได้ในเกมนี้นะคะ เจ้าตัวขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรในพรีเมียร์ลีกค่ะ เจ้าตัวนะคะยิงประตูไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตู แซงหน้าร็อบบี้ฟาวเลอร์ แล้วก็สตีเวนเจอราร์ดค่ะ หลังจากจบเกมค่ะ เยอร์เกนคล็อปป์กุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมาอวยยศให้กับลูกๆของเขาแบบสุดพลังนะคะ โดยเยอร์เกนคล็อปป์บอกค่ะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่น่าเหลือเชื่อแล้วก็น่าทึ่งมากๆ ในฟอร์มที่ลูกทีมของเขาได้แสดงออกมาให้เห็นค่ะ ในฝั่งของเอริกเทนฮากก็ไม่น้อยหน้านะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาบ่นลูกทีมค่ะ ว่าชัยชนะในเกมนี้นะคะ มันทำให้เขาช็อกมากๆ แล้วก็ยังบ่นลูกทีมเขาด้วยนะคะ ว่าเล่นได้ไม่ตามแผน แล้วก็ยังทำตัวไม่มืออาชีพค่ะ ข่าวแดงเดือดก็น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ข่าวต่อไปขออนุญาตข้ามฟากมาฝั่งของลาลิกาสเปนกันบ้างค่ะ เมื่อคืนค่ะ เรอัลมาดริดบุกไปเสมอต่อเรอัลเบติส ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะ เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับเรอัลมาดริด เพราะว่าไม่สามารถเจาะเกมรับของเรอัลเบติสได้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ หลังจากที่เสมอในเกมนี้ค่ะ ส่งผลให้เรอัลมาดริดตามหลังบาร์เซโลนาจ่าฝูงของลาลิกาสเปนอยู่ที่ เก้า แต้มด้วยกันค่ะ มาที่ผลการแข่งขันในศึกลาลิกาสเปนอีกหนึ่งคู่ค่ะ นั่นก็คือจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาค่ะ สามารถเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูชัยนะคะ มาจากลาฟินยาค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวการแข่งขันจากเซเรียอาค่ะ เมื่อคืนค่ะ งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะคะ สามารถเปิ บ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยได้ประตูมาจากเลาตาโลแล้วก็มาคิทยานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊งนำมาเสนอในวันนี้ติ๊งหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย